ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องป้องปาย FC ทุกๆท่านค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยค่ะ ค่ะเมื่อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดหลวงพ่อพระไสยเนาะคะพี่น้องค่ะ ค่ะมากราบไหว้ขอพรนะคะ ค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะคะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะ พี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอน จะได้โทรสัมภาษณ์ อาจารย์เลด้านะคะสำหรับฮานอยลาววันที่9ธันวาคม2565 นี้เนาะค่ะ ค่ะแอร์กับสิพากราบไหว้ขอพร วัดหลวงพ่อพระไสยก่อนนะคะพี่น้องค่ะก่อนที่จะไปโทรสัมภาษณ์ อาจารย์เรด้าเนาะค่ะ งวดก่อนนี้ก็เขาเนาะค่ะ ถูกอยู่เด้อค่ะ ของอาจารย์เรด้าค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะวันนี้แอร์กับสิพาไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้ขอพรก่อนค่ะ
ได้ตัว
ค่ะกราบไหว้ขอพร ปู่หลวงพ่อพระไสยจังหวัดหนองคายนำกันเนาะค่ะ
ค่ะขอพรจากหลวงปู่พระไสยเฮานำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะหลวงปู่พระไสยเนาะค่ะ อ้าวนัดจิตสัมภาษณ์ไปค่ะ เต็มร้อยยัง เอ้าเพราะว่าเต็มร้อยนะใช่คือเป็นไรน่ะ เต็มร้อยบ่ เต็มร้อยก็ยืนยิ้มอยู่พุ่น ฮะ ฮะเป็นไง ฮะ เอาค่ะพี่น้อง ค่ะตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อค่ะเดี๋ยวแอดมินไปจุดธูปจุดเทียนกันพี่น้อง ให้ไปจุดธูปก่อนลูกค่ะอธิษฐานโทษอะไรลูก ค่ะตั้งจิตอธิษฐานไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ ไหว้นะคะโตสุภาพรชัยพร บ้านสีหมู่เก้าตำบลเชียงใหม่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีเด้อพ่อเด้อ มาไหว้ขอพรขอโชคขอหมานขอว่า คิดสิ่งหนึ่งประการใดให้ประสบความสำเร็จคิดเงินให้ไหลกองคิดทองให้ ทองให้ไหลตุ่มไหลโฮมเด้อพ่อเด้อ สาธุสาธุให้โชคให้หมานเด้อ ค่ะ ตั้งจิตขอพรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คาถา อาจสิบ่ชัดเจนปานใดนะคะพี่น้อง
ค่ะ อาจารย์นมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะพรพารวยสุพารวยเด้อค่ะอาจารย์
เจริญพร
ค่ะเป็นจังไดน้อมื้อนี้มีเลขลาวมีนิมิตอีหยังบ่ค่ะอาจารย์คะ
มี
ค่ะ นิมิตว่าจังไดแน่น้อค่ะหน่อย
นิมิตว่าหยังอะ อืม ผู้หญิงบ่ผู้หญิง นั่งอยู่เนี่ย
ค่ะ
พระอาจารย์ก็ย่างขึ้นไปหา
ค่ะ
เทิงเฮือนเขาล่ะ
ค่ะ ตอนย่างไปนี่บวชหรือว่าบ่บวชค่ะ เป็นพระหรือเป็นโยมค่ะ
จังว่าสิเป็นพระนี่ล่ะสิเป็นโยมหรือเป็นพระ
<laughs>
จบนิมิตส่ำนั่นล่ะส่ำย่างขึ้นไป
เออ คันมันเป็นพระขึ้นไปหาโยมแม่ยิ่ง
มันเป็นอยู่เทิงบ้านเก่าหลังไหนวะเนี่ยอยู่ เพราะว่ามันเคยขึ้นไปในบ้านเก่าหลังนั้น
อืม ค่ะ มีเกี่ยวซีนำบ่อาจารย์
นี่
เกี่ยวซีพระอาจารย์น้ำแปดคือน้ำเจ็ดค่ะ
ญาติเป็นทั้งสองนั่นแหละ
<laughs> ทั้งสองเลยมาค่ะ
แต่สี่อะยืน
อ่ะ
สี่ยืน47 48ไป
สี่
147 148ไป
ค่ะ147 148เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
อืม
วันจันทร์เขาจะได้เอากาแฟไปส่งค่ะหน่อย ตอนนี้ยังอยู่ทางหนองคายอยู่ค่ะอาจารย์
เออ
ค่ะวัน
ได้อยู่
งวดว่าหันได้40ได้50 บาทค่ะหน่อย
เออ
อันตัดเลนเลขมันเข้า57ได้อค่ะอาจารย์
เออ
เลขเล่างวดก่อนเข้า57ค่ะ ตัดเลนภายใน957
อืม
907 957อิหยังนะคะ
อืม
ค่ะ ตัดได้57อยู่ค่ะหน่อย
เออ
ค่ะพอได้โชคได้หมานนำอยู่ค่ะอาจารย์พอได้ค่าน้ำมันอยู่ค่ะ
เจริญพร
ค่ะ มีนิมิตเดียวนี่บ่ค่ะอาจารย์คะ
อันนิมิตนี่มันอยู่เทิงเฮือนเก่า
ค่ะ
นิมิตล่างนี่สิเป็นตากับยายวะ
ตากับยาย
ประมาณ56หรือว่า57
56กับ57เลขสองตัวเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นอาจจะเป็น56
56เนาะอาจารย์
เออ
เพื่อโชคเพื่อหมานเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
เจริญพร
ค่ะค่ะวันจันทร์เขาจะเอากาแฟไปส่งค่ะสิไปให้ท่านเพลค่ะค่ะหน่อย
เออ
จ้ะค่ะจังไดกาขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะสำหรับ
เจริญ
แนวทางค่ะ
เออเจริญพรเจริญพร
ค่ะสาธุสาธุจ้าจ้ะ
เออ
จ้ะจ้ะ